ผมนะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยนะโอเค let's go นะครับ โอเคครับก็ เดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมนะไปตัดภาพไปเลยไป โอเคนะครับผมมา โอเคเริ่มที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับผมมา โอเคครับ มาอีกรอบนะครับ โอ้ยเนี่ย ที่ผมบอกอีกรอบเพราะว่าเมื่อกี้ผมอัดไปแล้วเฟลไง นี่มันเนียนนะมันเนียนผมเนียนแบบนี้ซื้อของ อันนี้มันเนียนไอ้เหี้ยอันนี้มันสายหลุยบ้านกู มันเคี้ยวมันหลุยเป็นคนเดียวเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยล่วง โอ้โห เป็นการบอกเลยนะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นจริงๆนะครับ โอ้โห แตกแน่นอนครับอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปเกมต่อไปเลยดีกว่านะครับผมไป นะ กูเหนื่อยใจกับตัวเองจริงๆ เป็นการบอกเลยนะผมเพิ่งกลับมาเล่นจริงๆเลยนะผมวอร์มไปแค่รอบเดียวเองนะ แต่รอบนั้นก็แพ้ครับ มา อีกอย่างผมใช้2คีย์บอร์ดด้วย เดี๋ยวอ้างไม่เป็นไร เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ผมรีบออกเกินนะฮะ มาครับเกมเร็วนะเกมเร็วตอนนี้ต้องชนะให้ได้ครับ มา เฮ้ยสวยสวย อันนี้ถือว่าได้นะ เฮ้ยมันร่วงด้วยน่ะ โอ้โหบล็อกหมดพอดีครับ เมียมันตายนะถ้าบล็อกผมมีเพิ่มเนี่ย มันตายเลยนะถ้าบล็อกผมมีเนี่ย มันเอาบ้านผมปะมันจะเอาบ้านผมปะวะ ต้องดูอะ บ้านก่อนดีกว่าครับ ก็นะผมจะกลับมาอัดคลิป ยาวๆ พยายามจะลงคลิปทุกวันเลยนะ อันนี้ก็จะเล่นสักเกมเดียวแล้วกันโอเค2เกม3เกมมา ตัดคลิปแล้วก็ลง เร็วๆเลยนะครับลงมาเร็วๆเลย คลิปนี้ไม่รู้จะได้ตัดหรือเปล่าเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลยนะ เพราะผมตอนนี้ผมเป็นอดีตไงแต่คนที่ตัดคือเป็นปัจจุบันเนี่ยครับใช่ รอสีขาวอ่อนโอ้ยเหี้ย เน็ตมันจะแลกอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องจิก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  มันออกเลยนี่หว่า ครับผม เฮ้ยสีเหลืองมันห้าวจังวะไอ้เหี้ย สีเหลืองมันจะไฟกับผมว่ะ ต่อไปต้องไปสีเหลืองละผมเปิดศึกกับสีเหลืองดีกว่าครับ สีเหลืองมันรู้สึกมันห้าวเกินไปแล้ว มันเหยียบถิ่นผมเว้ย โอเคมา มา พร้อมและ พร้อมเปิดศึก ไอ้เหี้ยมันดีกว่าว่ะ ไอ้เหี้ยดูดิ เออก็มาดิครับก็มาดิครับ มาดิครับ คุณก็มาดิคุณก็มาดิมาดิ ก็ไม่ได้เสียวาอะไรอยู่แล้ว มาดิครับผม เอฟเฟกต์อะไรแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งอะไรจะยังไม่มีนะเพราะว่า ผมต้องเปลี่ยน CPU เอ้ยผมต้องเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์หรือว่าเป็น SSD แทนนะครับผม อาจจะยังไม่มีก็ฟังแบบเสียงเพลงไปก่อนแล้วกันแล้วก็ตัดบางช่วงไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมขอไปด้วยจริงๆนะ ไอ้นี่มันจะเอากับผมจริงว่ะ มันไม่เลิกไม่ลาไว้เนี่ย มาดิอะโทสเต็ปเรามันยังต่างชั้น กูชั้นบนมึงชั้นล่างจำเอาไว้ เฮ้ยเนี่ยกูเอ้ย บล็อกแรก วางไม่ได้ด้วย เจริญแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้ว เฮ้ยผมพลาด แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ เมื่อกี้ผมเผลอจิกแบบไอ้นี่อะไรไม่รู้ ผมจิกแบบมั่วๆเมื่อกี้ เอ้ยโอ้ผมว่าจะ วิ่งไปเลยนะ โอเคตอนนี้ไม่ยังลากของอยู่ ผมยังเตรียมตัวได้อยู่ เอ้ยกูเห็นผมเห็นรอยเท้าเว้ยเมื่อกี้ทุกคนผมเห็นรอยเท้าเว้ยเดี๋ยวผมกลับไปสโลว์ให้ดูแล้วกัน โอเคนะครับ ผมเห็นรอยเท้านะเมื่อกี้ ผมว่าแล้วผมคิดไว้ในใจแล้วเมื่อกี้คือแบบมันต้องหายตัวมาแน่อะผมคิดไว้ในใจแล้ว แล้วมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงด้วย ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกไอ้น้อง มันเอาหายตัวอีกแล้วแน่เลย มา ผมว่าผมพร้อมแล้ว เฮ้ย โอ้โหนี่ไงผมว่าแล้วครับมันต้องยังไง เอาเฮ้ย เป็นไงไอ้เหี้ยผมร่วง